โอเคทุกคน ทุกคนน่าจะดูแล้วนะ จากตอนต้นน่ะ เดี๋ยวผมจะมานั่นนั่นคือแรงกำลังใจที่ผมจะพาให้ผมมาออกกำลังกายอย่างรุนแรงอีกครั้งหนึ่ง มา เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย สงสัยสงสัยต้องเดินตามเขามานะครับผม ตรงนี้มีอะไร มันควรจะเฮ็ดจังได <coughs> quest เหรอ กินน้ำดิ อุ้ยรู้สึกแข็งแรง นี่เหรอ โอ้ เฮ้ย เนี่ยไม่มีอันนี้เลยเหรอโอ้โห สองกิโลได้ปะ โอ้พลังยังไม่เพียงพออีก เอ๊ะ อ่ะ อ่ะรารารา ทุกคนแป๊บเดียวพุงผมหายไปแล้วเขา โอ้แป๊บเดียวพุงหายไปแล้ว อือ เฮ้ยวัด stamina ก่อน เอ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้สีฟ้าๆนั้นคือ stamina เหรอ หรือว่าพลังน่าจะพลังแหละ ไป เฮ้อเฮ้อเฮ้อเอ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 อ เดี๋ยวผมขอไปเล่นเครื่องเล่นอันอื่นบ้าง ผมจะเอาไปเล่นอันนี้ ได้ยินเพลงอย่างดังเลยครับผมสำหรับผม เออ H H ตามเพลง อือ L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  อือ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 สร้างกล้ามเนื้อทุกคนกะสร้างท้องเนื้อ มีบอเล่นหีบ เฮ้ยย่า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 โอ้ยโอ้ยลูมิโอล่า ไอ้ด้านสองกิโลได้ยัง สองกิโลได้ยังเนี่ย เอ้ยได้แล้วทุกคนสองกิโลได้แล้ว <coughs> โอ้ยอาจจะไอเยอะนิดนึงนะครับไม่สบายนะครับผม เออเอออ่าอ่าไปได้ขึ้นเองอย่างอื่นบ้าง ซิกแพคดีกว่าซิกแพคอยู่ไหนนี่ไงซิกแพค เออเออเออ พอเราไม่เพียงพอ ซื้อก่อน แต่ผมจะตัดตอนที่ซิกแพคมันขึ้นเยอะเลยครับผม โอเคทุกคนตอนนี้ซิกแพคผมขึ้นชัดแล้วครับผม เฮ้ย quest เหรอ รับรางวัล แป๊บนึงนะครับทุกคนไป เงินเหรอได้เงินเหรอ เด็กแค่ห้าสิบบอกถูก ปึ๊บ ปึ๊บจุดตรงนี้นะครับทุกคนแล้วก็งับ โคกโคกวู้มีพลัง ทุกคนเขามีพลังรู้สึกเหมือนไม่มีพลัง เสริมสร้างกล้ามเนื้อกันดีกว่า เอ้ยผมต้องกล้ามกล้ามตรงนี้สิ
ไม่สระผมนะวันนี้
เออ อันนี้ ไม่ใช่ <coughs> ใช้กล้ามเนื้อขาดีกว่าทุกคน yeah S
ไปเล่น
S สี่กิโล ไม่ได้ ยกสองกิโลไปกัน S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  เดี๋ยวผมจะตัดไปเลยนะครับผมจะได้ไม่เสียเวลาโอเคทุกคนตอนนี้ผมยกสี่กิโลกรัมได้แล้วนะครับผม เออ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  ออก โอ้ยด้านหลังไปฝึกด้านหลังหน่อยดีกว่า เอ้ยอะไรเนี่ย เออกล้ามท้องด้านหลังอยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูไปที่อะไรเนี่ย กล้ามท้องหน้า หลัง อยู่ไหนเนี่ย โอ้นี่ไง แล้วก่อนนี้มาสี่สิบเปอร์เซ็นต์น่ะต้องการหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นี้ปะ เอ้ยอะไรอย่างเงี้ย นี่สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่พลังงานดีกว่า สิบวินาทีเฮ้ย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 แอะ หมดแรงตายเหรอเนี่ย ตายแล้วเหรอ โอ้ยยังไม่ตาย เฮ้ย วิ่ง ห้า สิบ สิบห้ายี่สิบ ปุ๊บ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 เบรกเบรกเบรก ใช้พลังหน่อยใช้พลังหน่อย โอ้ย โอ้โหตูดอย่างเซ็กซี่ งั้น เออนี่ อันนี้แล้วกัน เออ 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 เอีย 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 อี อี อีเจเจ เจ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  แบบนี้นะครับทุกคนผมจะยกน้ำหนักอ่ะ เนี่ย พลังยังไม่พออีกเหรอ อี เอีย เอีย ผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมเริ่มมีพลัง ตูดก็ยังเซ็กซี่อยู่ อันนี้คือ ไปดูครับโอ้ยอะไรขึ้นมาเต็มเลยเนี่ย อันนี้เหรอ โอ้ย จอมพลัง จอมพลัง จอมพลังเฮ้ย เฮ้ย อือ เบง เบงอึเอีย เอ้ย เอ้ย อ่ะ yes yeah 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 เออ เปิดออร่าให้ดู เป็นไงออร่า อย่างสวย ไม่เงินอยู่เท่าไหร่เนี่ยตอนเนี้ย ดูยังไงอะ ผมมีเงินอยู่เท่าไหร่อ่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเหรอ แป๊บนึงนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ไม่ได้แฮะ เออไปเล่นอันไหนดี อันนี้แล้วกัน บาย เอ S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  Yeah! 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 โอเคนะครับทุกคน คลิปนี้ก็ขอตัดจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม กดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเพื่อให้มาให้ไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของผมนะครับผม บ๊ายบายทุกคน เดี๋ยวเจอกันครับ